สวัสดีครับ อ่าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง พื้นฐานการทำบ้านคนงานแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคนงานในเกม Albion เนี่ย มันจะเป็นฟังก์ชันหนึ่งในเกาะ อ่าในเกาะที่เรา สร้างบ้านคนงานมาแล้วก็จ้างมัน เพื่อให้มันไปหาทรัพยากรให้เรา หรือว่าให้มันไปหาเงินหาอะไรก็ตามตามหน้าที่ของของแต่ละตัวนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายพื้นฐานก่อนว่า ไอ้คนงานเนี่ยเวลาเราจะจ้างเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือ เรามากดคุยที่ตรง ที่ตั้งค่าบ้านคนงานนะฮะ โอเค ตรงเนี้ยมันจะมีเนี่ยครับจะให้เราจ้างคนงาน ซึ่งแต่ละชื่อเนี่ยไอ้คนงานแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะทำงานแตกต่างกันไปนะฮะ คนแรกก็ผมจะไม่อ่านชื่อนะเพราะบางทีผมบางทีอ่านผิดอ่านถูกนะฮะจะบอกไล่ไปเลยนะครับคนแรกเนี่ยก็จะเป็นคนงาน อ่าแก๊สไม้คนงานแก๊สหิน คนงานแก๊สฝ้ายแก๊สเหล็ก อ่าต่อไปคนงานแก๊สหนัง ส่วนตรงเนี้ยเป็นคนงานทหารนะฮะ คนนี้ blacksmith เป็นคนงาน craft สายเหล็กสาย warrior นะฮะ Fletcher เนี่ยจะเป็นคนงาน craft สายหนังสายอ่า สาย hunter Imbuer เนี่ยเป็นคนงาน craft สายเวท Tinker เนี่ยคือเป็นสายเครื่องมือ นะครับ ต่อไป Fisherman เนี่ยจะเป็นคนงานตกปลา โอเค ซึ่งคนงานสายแก๊สเนี่ยตั้งแต่แก๊สไม้ มาจนถึงแก๊สหนังแล้วก็มาตกปลาด้วย ก็เวลาเราส่ง ส่งงานให้มันอะ มันจะ ไปหาของ gathering ให้เรา อย่างเช่นคนงานแก๊สหนังเนี่ย ตัวนี้ อะไรนะนี่ตัวนี้ถ้าเราส่งหนังสือแก๊สหนังให้มัน มันก็จะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งวัน แล้วก็ไปหาหนังตาม tier ที่มันที่เราส่งไปให้มันนะฮะ สมมุติเราส่งหนังสือ tier สี่ มันก็จะไปหาหนัง tier สี่จุดหนึ่งจุดสองจุดสาม สุ่มๆมานะฮะซึ่งมันก็จะมี rate อยู่ลองไปหาในวิกิของ Albion ได้ นะครับ อืมส่วนคนงานสาย craft เนี่ย มันก็จะไปหาของที่แปรรูปแล้ว มันก็จะมี rate อยู่นะว่าสาย craft เหล็กเนี่ยมันจะได้เหล็กเยอะแล้วก็ได้อื่นๆด้วยประมาณ สองสาม อย่างนะครับก็ได้ลดหลั่นลงมานะครับก็จะเป็นเหล็กสมมุติว่าส่งคนงาน แบบ craft ของ tier สี่ มันก็จะหาเหล็ก tier สี่ที่ craft แล้วนะจุดหนึ่งจุดศูนย์อะไรเงี้ยก็คือคะๆมา ตามตาม rate เหมือนกันนะครับ ส่วนคนงานสาย Tinker เนี่ยมันจะหา วัตถุดิบ resource ที่แปรรูปแล้วเหมือนกัน ทุกสายเลย ตั้งแต่ไม้ไล่ยันมายันหนังเลยนะฮะ อืม โอเค ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับว่าคนงานแต่ละตัว มันทำอะไรบ้าง ผมอาจจะไม่ได้แปะกราฟิก info ว่าอาตัวนี้ทำอะไรก็คือช่วงนี้ผมขี้เกียจมาก <laughs> ก็ซื้อจากตรงนี้ก็ได้ ถ้าเราจ้างจากตรงนี้มันจะเป็นคนงานเวลหนึ่ง อืม หรือ คุณจะไปซื้อจากตลาดก็ได้ เดี๋ยวผมพาไปดูว่าซื้อตรงไหนยังไง ถ้าซื้อเราก็จะเลือก tier ได้เลยว่าคนงานเราอยากจะจ้างคนงาน tier อะไร นะฮะ ซึ่งไอคนงานเนี่ยพอเราส่งไปเรื่อยๆ ให้มันทำงานเรื่อยๆมันจะ fame ที่มันได้มันจะสะสมสะสม แล้วมันจะ up tier ในตัวของมันเองด้วย จากคนงาน tier สองพอเราให้มันทำงานไปเรื่อยๆ มันจะ up เป็น tier สามเอง tier สี่จนถึง tier แปดเนี่ย ก็จะเต็มละ มันก็จะไม่เพิ่มไปกว่านี้แล้ว อืม ซึ่งไอคนงาน tier แปดเนี่ย เราสามารถ ถอนไปอย่างเงี้ย กด Manager แล้วก็ pick up เก็บไป แล้วก็เอาใบจ้างคนงาน tier แปดเนี่ยไปขายในตลาดได้ อืม ซึ่งก็มีคนรับซื้อ เพราะว่า อ่า จะมีคนซื้อไปเพื่อเอาไปตั้งใน hideout ตั้งในเกาะกิล เพื่อให้แบบคนในกิลซื้อสมุดได้ อ่า คนงานนี่ก็ขายสมุดเหมือนกันนะ อ่า กดคุยตรงฟังก์ชัน journal เนี่ยปะ ยิ่ง tier สูงอ่ะ มันจะยิ่งขายสมุด tier สูง ถ้าเป็นคนงาน tier สอง มันก็จะขายแค่สมุด tier สองเนี่ย มันจะขายแค่นี้ พอมัน up tier มา มันก็จะมีสมุดขายเยอะขึ้นนะฮะ ราคามันก็จะเป็นราคาเต็ม คนที่ซื้อไปแล้ว บางเมืองเนี่ย มันไม่มีสมุดชิ้นนั้นขายอยู่อ่ะ เราก็สามารถตั้งโกงราคาได้ อืม แบบเราซื้อมาห้าร้อยอย่างเงี้ย เราก็ไปขายหกร้อยเจ็ดร้อย ยังไงคนมันไม่ไม่มี ไม่มีคนงานให้ซื้ออ่ะ ยังไงก็ต้องซื้อของเราอยู่แล้ว นี่ไม่ได้หมายถึงของ tier สองนะ หมายถึงแบบ tier อื่นๆ ที่แบบไล่ระดับไปนะครับ อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะ เบื้องต้นของคนงาน อันนี้พื้นฐานทั่วไปก่อน โอเค ต่อไปก็สำหรับบ้านคนงานเนี่ย ในหนึ่งเกาะ ถ้าเราอัพเต็มแล้ว จะสร้างได้ทั้งหมด สิบเอ็ด หลัง ก็คือมันจะวางที่พลอตใหญ่ มันจะมีพลอตเล็กกับพลอตใหญ่นะ อืม ก็ สร้างได้ สิบเอ็ด หลังเนาะ เวลาสร้างก็กดตัว H ขึ้นมา รูปบ้าน แล้วก็ House ธรรมดาอันนี้นะครับ นี่อันนี้ พอกดสร้างปุ๊บ ถ้าเราต้องการอัปเกรด เดี๋ยวผมพาไปดูบ้านที่ยังไม่อัปเกรดนะ อัปเกรดก็เนี่ยไปที่ตัวอัปเกรดตรงนี้ แล้วกดเริ่มต้น แล้วก็หาของ ตามที่มันต้องการ เอามาใส่ใส่ มันก็จะอัปเกรด อย่างหลังเนี้ยมันเป็น tier หก อัปเกรดขึ้นไป tier เจ็ด ก็จะใช้ไม้ tier หนึ่ง เก้าร้อยหกสิบ หิน tier หนึ่ง เก้าสิบหก แล้วก็ หิน tier เจ็ด ร้อยแปดสิบ นะ ตามนี้ นะครับ พอกดเสร็จปุ๊บ บ้านมันก็จะกลายเป็นบ้าน tier แปด อ่า โอเค คร่าวๆของเรื่องบ้านคนงานเรียบร้อยละ ต่อไปตัวคนงานเนี่ย ผู้เล่นใหม่มักจะสงสัยคล้ายๆกันว่า ไอ้พวก ค่าความสุขคนงาน ตรงนี้ เนี่ยไอ้พวกแบบแต้ม happiness เนี่ย มันทำยังไงถึงเพิ่มวะ เตียงเนี่ยก็พอเข้าใจมัน make sense อยู่ก็ซื้อเตียงมาตั้ง โต๊ะทำงานก็ซื้อโต๊ะทำงานมาตั้ง ไอ้หัวหมาคืออะไรวะ ไอ้หัวหมาเนี่ยก็คือ พวก trophy ครับ มันจะเป็น ผมไม่รู้ว่าอาต้องใช้คำอธิบายอะไร แต่ว่าผมจะเรียกทับศัพท์ว่ามันคือ trophy แล้วกันนะ เออแต่มันคือ trophy trophy มันจะแบ่งออกเป็นสองประเภท อ่า trophy general คือเป็นพื้นฐานที่สามารถเพิ่มค่าความสุขให้คนงานทุกทุกสาย ต่อไปก็ trophy ประจำสาย ซึ่งจะมีแค่ สาย gathering และก็คนงานทหาร คนงานสาย craft จะไม่มี trophy ประจำสายนะฮะ ก็จะใช้ได้แค่ general เท่านั้น เนาะ อันนี้พูดไปอาจจะยังงงๆอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวฟังไปเรื่อยๆ หรือว่าถ้าตรงไหน งงหรือว่า ยังไงลองพิมพ์ถาม เก็บไว้ก็ได้ แล้วก็ค่อยคอมเมนต์ทีเดียว นะฮะ อ่า เบื้องต้นก่อนมี trophy สองสายนะ General กับสาย ตามสายของมันอะเออ ถ้าเป็นสายแก๊สหนังก็จะเป็น trophy แก๊สหนัง เดี๋ยวผมพาไปดูที่ร้านค้า ว่าเรา search ตรงไหน search ยังไงนะฮะ โอเค ก็คร่าวๆเดี๋ยวผมจะไปช้อปปิ้ง ว่า ถ้าจะซื้อของมาตกแต่งให้คนงานเราพอใจเนี่ย ต้องต้องเลือกอ่า category อะไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดู
Where you headed?
ก็ไปที่เมืองก่อน
Hold tight.
อ่าวิธีการใช้ตลาดสำหรับผมนะ ผมก็ทำคลิปอธิบายไปแล้ว ลองไปไปเลื่อนหาดูได้นะครับ ก็วิธีการคือผมจะใช้ Create by Order เนี่ยเป็นหลัก เพราะว่ามันจะแสดง รายการไอเทมทั้งหมด ที่มีในเกมนะฮะ เราก็จะมาปรับเลือกตรง Category เอา เบื้องต้นนะที่มันเข้าใจง่าย เก็ตง่ายก็คือ Furniture ครับ อ่าโอเค เราก็ตรงมา Category แหละ เราไปที่ Furniture อ่า มันจะมีรายการเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลย เราก็จะแยกย่อยไป เลือกไปว่าเราจะหาอะไรอยู่ อย่างเช่นเราหาเตียงนอน ก็ไปที่เตียง bed เนี่ยฮะ แล้วก็เลือก tier เมื่อกี้บ้านผม tier แปด อ่า เฟอร์นิเจอร์จะต้องตรงตาม tier บ้าน ไม่งั้นคนงานไม่พอใจนะฮะ เพราะบ้านหรูแล้วทำไมเฟอร์นิเจอร์แบบกระจอกนะฮะ ก็เป็น tier แปด หาง่ายเลยเห็นไหม แล้วกดซื้อได้เลย โอ้เตียง tier แปดแพงมาก แต่ผมมีอยู่แล้ว ก็เลยไม่ซื้อนะฮะ ก็ใครที่ยังไม่มีก็กดซื้อเอา ทำบ้าน tier ห้า คุณก็ปรับ tier เป็น tier ห้า แล้วก็ซื้อเตียง tier ห้าแทน นะฮะ โอเค ต่อไปโต๊ะทำงาน ก็ไปที่ เฟอร์นิเจอร์เหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ อ่า อะไรนะ เดี๋ยวขอดูนะ table นี่ไง โอเค table ก็เลือกตาม tier บ้านเหมือนกัน ผมก็เป็น tier แปด ปรับไป กดซื้อได้เลย แต่ผมมีอยู่แล้ว ก็เลยไม่ซื้อสองอย่างนี้นะฮะ โอเค ต่อไป นอกจากนั้นแล้วก็จะต้องไปหา trophy ของมันนะฮะ โอเคนะ อ่ะ โอเค ไปดู trophy ปึ๊บ นี่เห็นไหมฮะ ก็จะมีแทบ ทั้งหมดเลย ถ้า เท่าที่ที่ผมอธิบายไปตอนแรกจำได้ไหมฮะว่า มันจะมีนี่ มันจะมี trophy ของ fiber ก็คือสำหรับเพิ่มค่าความสุขของคนงานแกตฝ้าย นี่นี่นี่พอวางปุ๊บมันก็จะเพิ่ม อันละสิบอันละสิบไปเรื่อยๆนะฮะ trophy ของ fishing ก็เพิ่มค่าความสุขคนงานแกตอ่าตกปลา General เนี่ยก็ที่ผมบอกมันจะเป็น สำหรับเพิ่มคนงานให้ทุกสาย ไม่ใช่เพิ่มคนงาน เพิ่มค่าความสุขให้คนงานทุกสาย นะฮะ โอเค ต่อไป อ่า hide นี่ก็จะเป็น อ่าคนงานแกตหนัง Mercenary ก็ทหาร อันนี้ก็แกตแร่ แกตหิน แล้วก็แกตไม้ ตามนี้เลยนะฮะ ก็ใครทำคนงานแกตอะไรก็มาเลือกซื้อตรงนี้ได้ เมื่อกี้ผมทำ ที่ผมทำตัวอย่างให้ดูว่าเป็นคนงานทหารนะ ผมก็จะซื้อ General อ่า ทุก tier นะครับ อย่างละหนึ่ง tier ตอนนี้ผมมี tier สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก จะซื้อเจ็ดกับแปด ก็ซื้อเลย ซื้อเจ็ด หนึ่งอัน แปด หนึ่งอัน โอเค ตามนี้ครบละ สำหรับ General นะฮะ ต่อไปก็สายของทหารเองด้วยที่ผมมีนะฮะ ปึ๊บ นี่ ก็ผมมี tier สอง สาม สี่ ห้า หก เหมือนเหมือนกัน ก็ซื้อเจ็ดกับแปด โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวผมพาไปดูสาย General ก่อน คือที่ผมข้ามไปนะ ไอตัว มันจะมีไอกล้องส่องทางไกลกับ ปลาฉลาม ที่ผมไม่สนใจมันเพราะว่า มันราคาแพง มันเพิ่มค่าความสุขให้ได้เต็ม จนเต็มหนึ่งร้อยได้ก็จริงแหละ แต่ว่าเนี่ย สิบเอ็ด เอ็ม เนี่ย <laughs> คุณจะซื้อไหวเหรอ <laughs> ผมไม่ลงทุนอยู่แล้ว มันมันแพงมากเนี่ย โทฟี่ของฉลาม ลองดูละแสนแปดไง มันแพงนะครับ ก็ผมก็จะไม่ซื้อ ผมจะซื้อแค่ เนี่ย โทฟี่ของสายของมัน แล้วก็ General ตั้งแต่ tier สองถึงแปด แค่นี้พอนะครับ โอเค ลองไปดูกัน
Ready to leave?
อ่า
Let's go.
โอเค ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆวาง ของในบ้านคนงาน แล้วก็คอยกดดู ค่าความสุขให้เลยนะฮะ ว่าเนี่ยค่าคนไอ้ความสุขมันกำลังขึ้นอยู่นะ อ่า ดูเลยว่าพอวางเตียงไปวางโต๊ะทำงานไป มันก็จะค่อยๆขึ้นทีละนิดทีละนิด วางโต๊ะทำงานไปปึ้ง เพิ่มมาสี่ร้อย นะฮะ เดี๋ยววางเตียง มันมีสามคนก็เอาไปสามเตียง ก็น่าจะเพิ่มมา เอ้ย โทษที เมื่อกี้ลืมเปิดให้ดู เมื่อกี้สี่ร้อย แล้วก็เพิ่มมาสองหกหก ก็คือเตียงเนี่ย มันเพิ่มหลังละหนึ่งร้อยสามสิบสาม นะฮะ ค่าความสุข อันนี้เป็นของ tier แปดนะครับ บางทีผมไม่แน่ใจว่า ในคนงาน tier อื่นน่ะ อ่า rate ของ ค่าความสุขอ่ะ มันจะเท่าๆกันไหมนะฮะ เนี่ย พอวางแค่ อ่า สองอย่างเนี้ย ตอนนี้ ค่าความสุขคนงาน แปดร้อยทับเก้าร้อยละ เหลือหนึ่งร้อย จากไอหัวหมาเนี่ย จากโทฟี่เนี่ย เราก็คือวาง เดี๋ยวลองดูนะฮะ เดี๋ยวผมลองเอาตัวอย่างมาวางดูแป๊บหนึ่ง อ่า ลองเนี่ย tier สอง มาหนึ่งอัน แล้วก็อันนี้ tier เดี๋ยวผมจะวางให้ดูว่า ถ้า trophy ซ้ำกันนะ ค่าความสุขมัน ผมไม่มั่นใจว่ามันจะขึ้นไหม แต่แต่เท่าที่จำได้คือมันจะไม่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมวางก่อน tier สอง วางไปปุ๊บ ได้ค่าความสุขเพิ่มมาสิบอ่า เดี๋ยววาง ของ General ด้วยคู่กันเลย ปึ๊บ ค่าความสุขเพิ่มมาอีกห้า ก็คือสายเฉพาะของมันเนี่ยจะเพิ่ม ค่าความสุขให้สิบ แต่ว่าของ General เพิ่มห้านะฮะ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเราวางซ้ำเดิมนะ tier สอง ผมวางนี้เผื่อเอาไว้เก็บ ค่าความสุขมันไม่ขึ้นนะ General ล่ะ นี่ไม่ขึ้นเหมือนกัน เดี๋ยวลองรีดู นี่ไม่ขึ้นเนาะ แต่ถ้าเราวาง tier สามต่อล่ะ ดูเลย ขึ้นเป็นยี่สิบห้า นะฮะ ต่อเลย อ่ะ เห็นไหม ขึ้นเป็นสามสิบแล้ว ก็วางต่อเลยครับ ก็คือหมายความว่า ในประเภทเดียวกัน tier เดียวกันอ่ะ ถ้าเราวางซ้ำ มันก็จะ ไม่ได้ค่าความสุขเพิ่มนะ นี่ เห็นภาพไหมฮะ แล้วก็ตกแต่งให้มันแบบมีความพึงพอใจ ส่วนสองนี้เก็บได้เลย เพราะมันไม่ช่วยอะไร นะครับ แยกไว้ก่อน เมื่อกี้วาง tier ห้าแล้ว อ่าวางไม่ได้อะ เหมือนกับว่า เฟอร์นิเจอร์จะเต็ม นี่ฮะ ก็หมายความว่า มันวางได้แค่สิบสี่ชิ้นเนาะ ตอนนี้มันได้เจ็ดสิบห้าแล้ว เราเหลือ สายเฉพาะของมันสองชิ้น เราก็เก็บ สองชิ้น ออกมา แล้วก็วาง ของ ของบ้านมันอะไอของสายของมันอะ มันจะเพิ่มเยอะกว่า เพราะมันเพิ่มอันละสิบนะฮะ นี่ ปึ๊บ โอเค อันนี้จะเป็นค่าความสุข ที่มากที่สุดที่สามารถทำได้นะครับ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า สำหรับ บ้านคนงานที่เป็น เขาเรียกไงที่ อ่ะ บ้าน บ้าน บ้านเดี่ยวนะฮะ ไม่ใช่บ้านกิวนะครับ อ่ะ โอเค เบื้องต้นมันสามารถทำได้แค่นี้ เพราะว่าข้อจำกัดของเฟอร์นิเจอร์ มันวางได้แค่ สิบสี่ ชิ้น นี่ไง เห็นไหมฮะ ก็ตามนี้ โอเค อันนี้คือเบื้องต้นที่ผู้เล่นถามว่า อ่า ทำไงให้มันเต็มร้อย มันทำไม่ได้นะ นี่มันได้แค่นี้นะ อืม นี่ผมก็วางเต็มแม็กแล้ว มันได้แค่นี้นะครับ โอเค แล้วเราทำไมต้อง อ่า เอาใจมันขนาดนี้ ทำไมเราต้อง ให้ค่าความสุขเต็มร้อย อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบาย ว่าจริงๆแล้วอ่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องแบบเอาใจมันก็ได้นะ อืม อันนี้เป็นบ้านคนงานเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ลองส่งงานให้ดู นะครับ อืม ไอ tier แปดนี่คือผมทำให้ดูเฉยๆนะ ผมจะไม่ส่งงาน tier แปดให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะส่งงาน สำหรับ tier หกแล้วก็ tier ห้าให้ดูนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่า คนงานเนี่ยจริงๆแล้วนะ เวลามันทำงานเนี่ย มันทำงานมากสุดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแบบ ผลลัพธ์ที่มันสามารถ อ่า ผลประกอบการที่มันสามารถทำให้เราได้ นะฮะ เวลาเราจ้างงานมันก็คือนี่ครับ สมุด สมุด อ่า สมุดคนงาน นี่แป๊บนึงนะ <laughs> นี่สองชิ้นนี้นะฮะ ก็เวลาเราใส่คน ใส่งานให้คนงานเนี่ย ก็คือเราลากสมุดมาวางให้มัน เห็นไหมฮะ ก็อันเนี้ยเป็นบ้าน tier หก ที่วางเฟอร์นิเจอร์ไปเต็ม max เหมือนกัน ที่ สิบสี่ ชิ้น ก็เนี่ยวางไปจนค่าความสุขของมัน อ่า เจ็ดสิบห้า ละ เนี่ย ก็ max สุดเท่าที่วางได้แล้วเหมือนกันนะ อืม เวลาเราใส่งาน tier หกให้มันทำ แป๊บนึง ปึ๊บ มันจะทำงานให้เราเต็มที่เลยคือ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เห็นไหม แต่ว่าสำหรับ บ้าน tier หกเนี่ย คนงานจะ tier อะไรก็ ก็ตามแต่ที่ไม่ต่ำกว่า tier หกนะ ถ้าเรา ให้มันทำงาน tier ห้า ก็คือต่ำกว่า tier บ้านหนึ่ง tier มันจะทำงานให้เรา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าความสุข เจ็ดสิบห้า หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดู บ้านหลังนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ หลังนี้ผมไม่ตกแต่งไม่มี trophy ให้มันเลยนะ ไม่เอาใจมันเลย ลองดูนะ ค่า trophy เนี่ยเป็นศูนย์เลย ให้มันทำงาน tier หก ตาม tier บ้านนะ มันทำงานให้ผม หนึ่งร้อย สามสิบห้าจุดห้า อ่า จริงๆแล้วอ่ะ มันจะน้อยกว่านี้ มันจะได้แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคือค่าความสุขอ่ะมันยังอยู่ เพราะว่าผมเพิ่ง เพิ่งถอน trophy ออกไป นี่นะ มันบอกว่าจะลดลงไปเหลือ หกร้อย ตอนอีกเจ็ดชั่วโมง นะฮะ ดังนั้นมันก็เลยยัง ยังแสดงเป็นในนี้อยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้า อืม แต่ว่า ถ้าผมให้มันทำงาน tier ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนเดิม โดยที่ไม่ต้องวาง trophy นึกออกไหมฮะ พอเห็นภาพไหมฮะ เราไม่จำเป็นจะต้อง เอาใจมันขนาดนั้นก็ได้ เราไม่จำเป็นจะต้องให้ไอหัวหมาเนี่ยเต็มหนึ่งร้อยก็ได้ เราแค่ อ่า ปลูกบ้านให้มัน ถ้าเรามี อ่า สมุด tier ห้า เราแค่ปลูกบ้าน tier หกให้มันอยู่ แล้วก็วางเตียง tier หก วางโต๊ะทำงาน tier หกให้มัน แล้วคนงานเนี่ยก็จะเป็น tier หกขึ้นไปนะ ต้อง ต้อง train ต้องขุนคนงานให้ ให้ถึง tier หกขึ้นไป แล้วแค่ให้มันทำงาน tier ห้า เราจะได้ profit ได้ผมผลประกอบการมา หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โดยที่ไม่ต้องตกแต่งบ้านเลย อันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วสาย craft หรือว่าสายคนงานอ่ะ เขาก็จะทำแบบนี้ก็คือกัดฟัน up บ้านขึ้นไปหนึ่ง tier ที่เราจะใช้งาน อย่างเช่นถ้าผมอยากจะ craft เสื้อ tier ห้า เพื่อที่เอาสมุดสาย craft tier ห้านะ มาจ้างคนงาน ผมแค่ up บ้านขึ้นไป tier เจ็ด แล้วก็ไม่ต้องวาง trophy วางแค่เนี้ย แค่เตียงกับโต๊ะพอแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ตัวอย่าง เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า เป็นเกาะคนงานที่ เป็นเกาะกิวที่ผมวาง อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน อ่า โอเค ดูนี่ฮะ อันนี้เป็นเกาะ tier เจ็ด เอ้ย บ้านคนงาน tier เจ็ดนะฮะ แต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันยัง ยัง tier สี่อยู่ ผมวางแค่ อันนี้ก็เป็น เป็น เป็นคนงานที่ผมทำงาน ใช้ทำงานจริงๆ ใช้ให้มันไปหา resource มา นะฮะ ก็ผมวางแค่โต๊ะ เห็นไหมฮะ สี่มุม โต๊ะสี่ตัว แล้วก็เตียงตามจำนวนคนงาน แล้ว profit เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าผมมีสมุดอยู่หรือเปล่า ผมลองดูก่อน น่าจะขายหมดละ มีไหมเนี่ย อ่า ไม่มีสายหนังเลยเหรอ โอ้ยขายหมดแล้ว ไม่เป็นไร แต่ผมจะบอกอย่างนี้กันว่า ถ้าผมส่งงานสำหรับสาย craft หนังอะ tier สี่ ให้มันอะ มันเพราะมันเป็นคนงาน tier สี่ไง มันก็จะทำได้ได้ไม่เต็มแบบ ไม่ได้เต็มที่ อาจจะทำได้แค่นี้หน่อย แต่ว่าถ้าคนงานผมเนี่ย ผมให้มันทำงานเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมันขึ้นไปถึง tier เจ็ด หรือว่า tier แปดเนี่ย แล้วผมส่งงาน tier หกให้มันทำ มันก็จะ craft ให้ ไอ้มันจะ มันจะหางานให้ มันจะหาแบบ profit ให้ผมอะ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายให้เห็นภาพยังไง เพราะว่าไม่มี ไม่ได้ทำให้ ให้ดูนะฮะ แต่ว่าคร่าวๆมันประมาณนี้ ถ้าใครที่ ที่ลองทำมาแล้วบ้าง มันจะค่อนข้าง get แต่ว่าถ้าใครที่แบบมาดูเริ่มจากศูนย์เลย อาจจะงงหน่อย อ่า ตรงนี้ก็ต้องขอประทานโทษทีนะฮะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมของเอาไว้ให้ กลัววิ่งไปซื้อแล้วมันจะนานนะครับ หลักๆคร่าวๆก็ประมาณนี้ เรื่องของการเพิ่มแต้มความสุขของงาน ถ้าเป็นบ้าน บ้านส่วนตัวนะ มันไม่สามารถทำให้เต็มร้อยได้ เพราะว่ามันติดข้อจำกัดของเฟอร์นิเจอร์นะฮะ อืม แต่ว่าสำหรับบ้านกิล อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปหน้า มันสามารถทำให้ค่าความสุขเต็มร้อยได้ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะฮะ แต่ว่าอาจจะเป็นคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่าหน้าตาของบ้านกิล tier แปดเป็นยังไง นี่ tier แปด ผมอัพซื้อเกาะแล้วก็อันนี้ไปละ เกาะกิว บ้านกิว tier แปด นี่พอเข้ามาเป็นอย่างนี้ คนงานยังเป็นกอกแก๊กอยู่ <laughs> นะฮะ มันเป็น tier สองอยู่ แต่ว่าจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักที่ในการดูค่าความสุขนะฮะ อืม อันนี้เดี๋ยวผมจะทำทีหลัง ยังไม่ได้ทำคลิปนี้ นะครับ ก็วิธีการทำให้ ค่าความสุขคนงานเต็มหนึ่งร้อยสำหรับบ้านกิว ทำได้นะครับ แต่มันมีเงื่อนไข ที่เราก็ต้องลดลงมาด้วยเหมือนกัน นะครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้ที่ในส่วนของบ้านคนงานในเกาะส่วนตัวเนาะ มีเท่านี้ ถ้าใครมีคำถามหรือว่างงตรงไหนที่ผมอธิบายอ่ะ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลย และถ้าผมอธิบายเป็นตัวอักษรเป็นคำพูดได้ ผมก็จะพิมพ์ตอบ แต่ว่าถ้ามันยากเกินกว่าที่จะพิมพ์มันยาวเกินไปเงี้ย ผมอาจจะทำคลิปแยกและอธิบายเสริมให้นะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับที่คอยติดตาม แล้วก็เล่นเกมให้สนุกนะครับ สวัสดีครับ